กับสำหรับความน่าสนใจของตัวการเชื่อมต่อระหว่างกันของ Xiaomi นะครับ ตัวนี้ Xiaomi pad mini นะครับแล้วก็ใช้ตัว Xiaomi 15T Pro นะครับเป็นกล้องนะครับ เปิดแอปกล้องผ่านการเชื่อมต่อระหว่างกันก็สะดวกดีนะครับ เป็นการ มอนิเตอร์ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับบางคนอาจจะ นำกล้องออกไปถ่ายจากจุดอื่น แล้วก็มีคนอื่นมอนิเตอร์ข้อมูล ขึ้นไลฟ์หน้าจอหรือว่า ถ่ายทอดต่างๆก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับ ไม่ว่าหน้าจอของตัว Xiaomi 15T Pro นะครับ จะ sleep อยู่ แต่ตัวกล้องก็ยังทำงานขึ้นหน้าจอ Xiaomi pad mini ตามปกตินะครับ